กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลเมื่อหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลมีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวตำหนิเพียวอัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยพร้อมกับมีการแนบรูปที่เพียวชู3นิ้วระหว่างเผชิญหน้ากับคู่แข่งในสนามซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในศึกเนชั่นลีกสนามที่2ที่ประเทศบราซิล โดยข้อความที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลออกมาโพสต์นั้นระบุเอาไว้ว่าทำเพื่อใครทำเพื่อชาติหรือเพื่อเอาใจใครจะรักใครชอบใครก็เป็นสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคลแต่ควรเก็บไว้เบื้องหลังก็ได้ไม่ต้องมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้นไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของชาติไทยอีกต่อไป #ใช้แต่กำลังกายแต่ไม่ใช้สติปัญญา ซึ่งภายหลังการโพสต์ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากจนทางเพียวอัจฉราพรคงยศหัวเสามือหนึ่งทีมชาติไทยต้องออกมาชี้แจงโดยเธอนั้นระบุว่าเรื่องการชู3นิ้วนั้นเป็นการคุยกันในทีมเรื่องของแท็กติกของทีมที่เรียกว่าหน้า3คือวางตำแหน่งเซนเตอร์ในการเล่นในทีมและภาพนั้นเป็นภาพเก่าซึ่งเป็นการแข่งขันที่บราซิลเมื่อวันที่18มิถุนายนไม่ใช่การแข่งขันที่ไทยเมื่อวันที่29มิถุนายนที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าไปชมด้วยโดยจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนที่อยู่บราซิลผมของเพียวทำไฮไลท์สีทองแต่ตอนนี้ผมของเพียวย้อมสีดำล้วนแล้ว ขณะเดียวกันทางด้านของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ออกแถลงการชี้แจงดราม่าภาพของเพียวมือตบสาวไทยชูนิ้วแผนการเล่นถูกโยงสัญลักษณ์กลุ่มการเมืองโดยแถลงการระบุเอาไว้ว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ข่าวสารในสื่อต่างๆทำนองทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่กำลังร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่3ณอินดอร์สเตเดียมการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากอยู่ในขณะนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองทางสมาคมยืนยันในหลักการมาโดยตลอดว่ากีฬาวอลเลย์บอลจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตั้งแต่คณะกรรมการบริหารบุคลากรระดับต่างๆเช่นผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินนักกีฬาจนถึงเจ้าหน้าที่จะไม่มีคนที่มาจากการเมืองหรือเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองความคิดเห็นทางการเมืองเป็นสิทธิส่วนบุคคลเราจึงมีมติทางการกีฬาล้วนๆส่วนใครจะคิดโยงไปในทางการเมืองเราคงไม่สามารถไปบังคับได้แต่ไม่ใช่พวกเราครอบครัววอลเลย์บอลแน่นอนซึ่งเรายังคงยึดมั่นในหลักการและถือปฏิบัติตลอดไปในอีกส่วนหนึ่งที่มีการเผยแพร่ภาพนักกีฬาชูนิ้วคล้ายๆสัญลักษณ์กลุ่มการเมืองหนึ่งแล้วโยงเป็นเรื่องกีฬากับการเมืองนั้นความจริงไม่เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดข้อเท็จจริงคือเป็นภาพจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่2ที่ประเทศบราซิลเมื่อวันที่14มิถุนายนที่ผ่านมาที่อัจฉราพรคงยศนักกีฬาทีมชาติไทยแสดงสัญลักษณ์เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมรู้ว่าคู่ต่อสู้จะเล่นในลักษณะใดทีมเราควรจะเตรียมพร้อมตั้งรับตามแผนที่ผู้ฝึกสอนวางไว้อย่างไร ที่ในวงการกีฬาเรียกว่าการส่งซิกกัน สมาคมจึงขอชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบโดยทั่วกัน พวกเราขอให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเราจะไม่เอาการเมืองมายุ่งเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอล และยืนยันว่าพวกเรายึดมั่นในความรักศรัทธา และจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์อยู่เต็มหัวใจ ขออย่าได้เอาพวกเราไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเลย ขอได้ติดตามและให้กำลังใจนักกีฬาของเราต่อไป พวกเราจะทำหน้าที่เพื่อประเทศไทยของเราให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ